ที่เห็นได้ชัดคุณชายหวงท่านนี้ถือเป็นลูก จบตอน ตอนที่ 449 เป็นเดือดเป็นร้อน หวงไฉหลุนตะโกนด่าทออีกว่านางโสเพณีเธอยังไม่ยอมอีกใช่ ไหม วันนี้ฉันจะทำให้เธอเห็นว่าถ้าทำให้ฉัน คุณชายหวง โมโหแล้วจะมีจุดจบอย่างไร พูดจบเขาก็หันหลังไปตะโกนใส่อีกด้านของโรงน้ำชา เถ้าแก่ โรงน้ำชาอยู่ไหน รีบออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้วันนี้พวกแกต้องมีคำอธิบายให้ฉัน ที่นี่มีเสียงดังเอะอะโวยวายเยอะเกินไป ในเวลานี้ผู้จัดการโรงน้ำชาก็เกิดความตกใจขึ้นเขาจึงรีบวิ่งมายังบริเวณนี้เมื่อเห็น หวงไฉหลุนที่มีท่าทีโมโหจนแทบจะกินหัวคนได้ เขาก็รีบเอ่ย ถามขึ้นอย่างประจบเอาใจว่า คุณชายหวงเป็นอะไรไปครับ หรือว่าคุณกินอาหารที่นี่แล้วเกิดไม่พอใจอะไรหรือเปล่า แกตาบอดหรือไง หวงไฉหลุนชี้ไปที่รอยฝ่ามือแดงบน หน้าตัวเองแล้วตะโกนใส่ผู้จัดการโรงน้ำชา ฉันโดนนางตัวดีที่ เล่นกู่ฉินของพวกแกตบหน้าวันนี้พวกแกต้องชดใช้ให้ฉัน เมื่อได้ยินคำพูดให้ร้ายจากหวงไฉหลุน ผู้จัดการโรงน้ำชาก็รีบ หันไปยังชือฮันทันทีสีหน้าของเขาจากตอนแรกที่ดูประจบ สอพลอจนหน้าสะอิดสะเอียนได้เปลี่ยนเป็นใช้อำนาจบาตรใหญ่ ทันที เธอบ้าไปแล้วหรือไง ทำไมถึงกล้าทำร้ายลูกค้ารีบขอโทษคุณชายหวงเดี๋ยวนี้ คนของตัวเองถูกลูกค้าลวนลามแต่ตัวเองกลับให้ขอโทษเพื่อ ประจบคู่กรณีอย่างไม่ละอายลูกค้าหลายคนเริ่มรู้สึกไม่พอใจ มากกับวิธีจัดการของผู้จัดการโรงน้ำชา ชือฮันโกรธจนจ้องผู้จัดการโรงน้ำชาตาเขมองอ จากนั้นก็หันหลัง เตรียมจะเดินออกไปดูเหมือนเธอจะไม่สนใจต่อคำพูดของ ผู้จัดการเลยสักนิด หวงฉายหลุนเห็นดังนั้นจึงตะโกนขึ้นว่านางโสเพณีแกจะไป ไหน หยุดเดี๋ยวนี้ ผู้จัดการโรงน้ำชารีบเข้าไปขวางหน้าเธอไว้แล้วตะโกนขึ้นว่า จียอชือฮานเธอหูหนวกหรือยังไง ฉันบอกให้เธอขอโทษ คุณชายหอวงอ ในเวลานี้ฉินห้าวตงถึงรู้ว่าชื่อเต็มของผู้หญิงคนนี้ก็คือจียอชือ ฮาน ผู้จัดการโรงน้ำชาเพิ่งจะตะโกนเสร็จไป จากนั้นก็ได้ยินเสียงดัง พียะ บนใบหน้าของเขาก็ปรากฏรอยฝ่ามือแดงสดใหม่ขึ้นมา จียอชือฮานหน้าแดงจัดเห็นได้ชัดว่าเธอโมโหจนถึงขีดสุดแล้ว เธอตบหน้าผู้จัดการโรงน้ำชาจนตัวเขาเซไปอีกด้าน จากนั้นก็ เดินไปด้านหน้าต่อ เมื่อเห็นภาพนี้แล้วบรรดาแขกที่อยู่ด้านข้างก็พากันปรบมือและ โห่ร้องด้วยความชอบใจ และในตอนนี้เองเสียงแหลมสูงเสียงหนึ่งก็แผดขึ้นมา หยุดเดี๋ยวนี้ถ้ายังกล้าเดินต่อไปอีกก้าวเดียวแล้วก็ฉันจะหักขา เธอซะจากนั้นก็จะขายแกให้อาบอบนวด ฉินห้าวตงมองไปตามทิศทางของเสียงเห็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาเธอคนนี้ดูอ้วนจนแปลกประหลาดรอบเอวของเธอ ใหญ่เกือบจะเท่าความสูงของเธอเวลาเธอเดินมาเหมือนกับ ลูกชิ้นยักษ์ที่กลิ้งมาไม่หยุด ผู้หญิงแบบนี้มักจะชอบแต่งหน้าจัดใบหน้าอวบอ้วนของเธอ เต็มไปด้วยเครื่องสำอางตอนที่เธอก้าวเดินไม่เพียงแต่ไขมันบน ตัวกระเพื่อมเท่านั้นแต่ไขมันบนใบหน้าของเธอยังกระเพื่อมขึ้น ลงอีกด้วยช่างดูน่าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก หญิงอ้วนลูกชิ้นคือเถ้าแก่เนี้ยของ โรงน้ำชาแห่งนี้เธอมีชื่อว่าจูตงเหมยทุกคนมักแอบเรียกเธอว่าหมูอ้วน จูตงเหมยเดินมาที่ด้านหน้าจียอชือฮานแล้วพูดด้วยน้ำเสียง เกรี้ยวกราดแกยังกล้าทำตัวเสแสร้งว่าตัวเองเป็นหญิงบริสุทธิ์ สูงส่งอยู่อีกหรือฉันจะขายแกไปเป็นโสเภณีที่อาบอบนวด หวงไฉหลุนได้ยินคำพูดเธอก็หัวเราะอย่างชั่วร้ายแล้วพูดขึ้นว่า งั้นเยี่ยมไปเลยพอถึงตอนนั้นฉันจะไปใช้บริการเธอทุกวันแล้ว มาดูกันว่าแกจะยังกล้าทำเสแสร้งต่อหน้าฉันอยู่ไหม ดวงตาลามกของเขาจับจ้องไปที่รูปร่างที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งอวบอิ่มของจียอชือฮันราวกับเห็นพาพร่างของเธอถูกกดทับอยู่ ภายใต้ร่างของเขา จียอชือฮันไม่ได้พูดอะไรเธอแค่ยืนนิ่งด้วยดวงตาโมโหจัดอยู่ ตรงนั้นนางโสเพณีแกหูหนวกหรือไง รีบคุกเข่าขอโทษคุณชายหวง เดี๋ยวนี้ จูตงเหมยโกรธจนแทบคลั่งปกติเธอจะเป็นคนที่พูดจาแรงแบบ ไม่สนใจใครเธอชอบลงไม้ลงมือกับพนักงานของโรงน้ำชา อย่างรุนแรงไม่มีใครเทียบวันนี้คิดไม่ถึงเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ ที่พนักงานของโรงน้ำชาทำร้ายลูกค้าได้ ถ้าหากว่าข่าวนี้เผยแพร่ ออกไปโรงน้ำชาของเธอในอนาคตจะเปิดดำเนินการต่อได้ อย่างไรจะมีใครหน้าไหนเอาเงินมายื่นให้ที่โรงน้ำชาของเธออีก จุด จียอชือฮันมองจูตงเหมยแต่ก็ยังคงไม่พูดอะไรเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่มีคำพูดใดสามารถแสดงถึงความรู้สึกในใจของเธอได้เพียงพอ จูตงเหมยตะโกนขึ้นอีกครั้ง จียอชือฮันฉันขอเตือนไว้ก่อนนะ แกเซ็นสัญญา3 ปีกับฉันในสัญญาของพวกเราระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเวลาเธอจะทำอะไรต้องนึกถึงภาพลักษณ์ของโรงน้ำชา ไว้เป็นสิ่งสำคัญไม่อย่างนั้นจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชยเป็น10 เท่า ของเงินเดือน3 ปีของเธอหรือตอนนี้เธอคิดอยากจะทำผิดกฎงั้น หรือแบบนี้มันจะใจดำเกินไปหน่อยไหม ในสัญญามีข้อกำหนดหรือโหดแบบนี้ด้วย ลูกค้าโดยรอบเริ่มส่งเสียงซุบซิบนินทา จียอชือฮันพูดขึ้นด้วยความโมโหว่าเดิมทีฉันก็อ่านสัญญาของคุณไม่ออกอยู่แล้วสัญญาพวกนั้นคุณหลอกให้ฉันเซ็นทั้งนั้น จูตงเหมยตื่นตกใจทำท่าเหมือนแมวถูกเหยียบหางทันที เขาพูดเสียงสูงขึ้นว่าแกอย่ามาพูดจาเหลวไหลในสัญญาฉบับนั้นมีลายมือชื่อของแกอย่างชัดเจนทำไมถึงกลายมาเป็นว่าฉันหลอกแกละเถ้าแก่เนี้ยฉันกับพี่จู้สามีของคุณเป็นเพื่อนกัน และเป็นเพราะเหตุนี้ฉันจึงมาอุดหนุนที่โรงน้ำชานกกระเรียนอยู่บ่อยครั้ง แต่วันนี้กลับถูกผู้หญิงของคุณตบในร้าน คุณไม่ควรจะอธิบายอะไรกับผมหน่อยหรือหวงไฉหลุนเติมเชื้อไฟให้จูตงเหมยอีกครั้ง จูตงเหมยเดินสายร่างอวบอ้วนของเธอมา เธอจ้องหน้าจียอชือฮันแล้วตะโกนขึ้นว่ารีบขอโทษคุณชายหวงเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้แกอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ไม่ได้เลยคอยดู ปากกล้าดีจังนะฉินห้าวตงหัวเราะอย่างเหยียดหยาม น้องชายอย่ามาพูดจาเหลวไหลนะโรงน้ำชาแห่งนี้มีเบื้องหลัง เป็นพวกอำนาจมืดนะ ชายอ้วนขยับเก้าอี้ไปข้างกายฉินห้าวตงแล้วกระซิบบอกเขาเถ้าแก่ของโรงน้ำชาโหวอชิงจู้มีเพื่อนเป็นมาเฟียใต้ดินหลายคน ดังนั้นที่เถ้าแก่เนี้ยพูดจึงไม่ใช่เรื่องโม้ ขอแค่เธอพูดออกมา จะต้องทำให้ชือฮานใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในเซี่ยงไฮ้แน่นอน อัญญประกาศเดี่ยว ดวงตากลมโตคู่สวยของจียอชือฮันเผยแววความสับสนทั้งคับข้องใจทั้งโกรธทั้งไม่ยอมทั้งเสียใจ มองดูสีหน้าของเธอแขกหลายคนในร้านนอกสงสารไม่ได้แต่ ความสงสารก็คือความสงสารถ้าให้ออกไปช่วยผู้แทนจียอชือฮานก็เป็นไปไม่ได้ จียอชือฮันเองก็ไม่ได้คาดหวังให้คนเหล่านี้มาช่วยเธอ เธอพูด กับจูตงเหมยด้วยความโกรธ อย่ารังแกกันเกินไปนัก นางตัวดีแกนี่ยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่ใช่ไหม จูตงเหมยชี้ จียอชือฮานแล้วดักราด ฉันจะพูดกับแกเป็นครั้งสุดท้าย รีบขอโทษคุณชายหวงให้ไวเท่าหากรอให้สามีของฉันกลับมาแกจะมา เสียใจทีหลังก็ไม่ได้แล้วแกคิดว่าการที่แกเสแสร้งทำตัวเป็น เทพธิดาทั้งวันแล้วฉันจะทำอะไรแกไม่ได้หรือไง เชื่อหรือเปล่า ว่าสามีของฉันสามารถฉีกเสื้อผ้าของแกจนโป๊เปลือย แล้วก็โยน แกให้เร่ร่อนบนท้องถนน หวงไฉหลุนตะโกนขึ้นว่าเถ้าแก่เนี้ยเท่าหากเป็นอย่างนั้นจริง เรื่องวันนี้ฉันจะไม่เอาความแล้ว ฉันก็อยากรอดูเหมือนกันว่าถ้า ตอนนั้นเธออับอายขายขี้หน้าแล้ว เธอยังจะเอาอะไรมาเสแสร้ง กับฉันอีก นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับโรง น้ำชานกกระเรียนอีก จียอชือฮานพูดจบเธอก็โอบกู่ฉินของเธอไว้แล้วเดินออกไปด้าน นอกโรงน้ำชา หยุดเดี๋ยวนี้นะเถ้าแก่เนี้ยให้เธอไปแล้วหรือไง ผู้จัดการโรงน้ำชารีบวิ่งเข้าไปขวางหน้าจียอชือฮันไว้ แต่เขาเพิ่ง พูดประโยคนี้จบได้ไม่นานก็ถูกกู่ฉินทุบเข้าที่ท้องเขาร้องด้วย ความเจ็บปวดราวกับหมูถูกเชือด จากการกระทำของเธอทำให้ฉินห้าวตงยิ่งมั่นใจถึงความคาดเดา ของเขาเข้าไปใหญ่ก่อนหน้านี้จียอชือฮานจะต้องเป็นชาวยุทธ คนหนึ่งอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังมีระดับพลังที่สูงมากด้วย และกู่ฉินชิ้นนี้คืออาวุธของเธอ เพียงแต่ว่าตอนนี้เธอสูญเสียพลัง ภายในไปทำให้เธอไม่สามารถแสดงความสามารถก่อนหน้านี้ ออกมาได้แม้แต่1 ใน 5หวงฉายหลุนกระตุกรอยยิ้มเยือกเย็นที่มุมปาก จากนั้นพูดกับจูตง เหมยว่าเถ้าแก่เนี้ยดูเหมือนว่าฉันต้องเป็นคนจัดการเรื่องราว ในวันนี้ด้วยตัวเองแล้ว หลังจากพูดจบเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดโทรหาสาย หนึ่งหลังจากที่สายเพิ่งตัดไปได้ไม่นาน ก็มีบอดี้การ์ดรูปร่าง กำยำพุ่งตัวเข้ามาจากด้านนอกหลายคน หลังจากที่คนพวกนั้นเข้ามาในห้องแล้ว พวกเขาก็พูดขึ้นอย่าง ดุดันว่าใครกล้ามายั่วโมโหคุณชายหวงของพวกเราไม่อยากมี ชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม หลังจากที่เห็นภาพบรรยากาศนี้ทุกคนก็เริ่มเป็นกังวลแทน จียอชือฮันถึงยังไงเธอก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ ของพวกบอดี้การ์ดเหล่านี้แน่นอน ดูเหมือนว่าภัยพิบัติของเธอ ในวันนี้คงยากที่จะหลีกเลี่ยงได้แล้ว ชายอ้วนส่ายหัวอยู่ด้านข้างฉินห้าวตงแล้วพูดกระซิบว่าผู้หญิง คนนี้ก็ดื้อดึงเกินไปแค่ขอโทษจะมีอะไรยากกันนะเชียวผู้หญิง คนนี้น่าสงสารมาก แต่ว่าเขาเองก็รู้ดีว่าปัญหาสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องขอโทษต่อ ให้จียอชือฮันยอมก้มหัวให้แต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหนีพ้น กรงเล็บปีศาจของหวงฉายหลุนไปได้ มองดูบอดี้การ์ดหลายคนที่ยืนขวางหน้าตัวเองเอาไว้ แววตาของ จียอชือฮานก็ดูผิดหวังเล็กน้อย ขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกไม่ยอม อย่างถึงที่สุดเมื่อก่อนเธอแค่ยกนิ้วมือก็สามารถฆ่าพวกมด ปลวกได้แล้วแต่ตอนนี้ตัวเองกลับเป็นฝ่ายถูกบีบบังคับ และในตอนนี้เองทันใดนั้นเธอก็พบว่าที่ข้างกายของเธอมีคน เพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งเป็นชายวัยรุ่นที่ดูหล่อเหลามาก ฉินห้าวตงยิ้มบางแล้วพูดกับเธอว่ามีผมอยู่คุณไม่เป็นอะไร หอรออกแค่คำพูดไม่กี่คำกลับทำให้ในใจของจียอชือฮันรู้สึกสงบขึ้นมาก ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมามากเช่นกัน ในที่สุดก็มี คนออกมาช่วยพูดแทนเธอเสียที เวลานี้ชายอ้วนถึงค้นพบว่าชายวัยรุ่นที่นั่งข้างตัวเองมาโดย ตลอดกลับเสนอตัวออกมาหาเรื่องใส่ตัวเอง เขารู้สึกเป็นกังวล แทนฉินห้าวตงเล็กน้อยแต่สุดท้ายเขาก็อดทนไม่พูดอะไร เขาก็ แค่พูดพึมพำขึ้นว่า เรื่องนี้นายรนหาที่ตายเองนะจะมาโทษคน อื่นก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ในสายตาของทุกคนจากตอนแรกที่มองเป็น ความกล้าหาญตอนนี้พวกเขาได้มองเป็นการกระทำของคนโง่ แล้วเรียบร้อยแล้วในความคิดของพวกเขาคนที่รู้จักรักษาเอาตัว รอดในยามคับขันถึงจะเป็นราชาที่แท้จริง จูตงเหมยชำเลืองมองฉินห้าวตงจากนั้นพูดขึ้นอย่างไม่สบ อารมณ์ว่าคุณเป็นใครคุณจะมากินอาหารที่นี่ก็ได้แต่อย่ามา ยุ่งเรื่องชาวบ้านมากนะเข้าหากกินอิ่มแล้วก็รีบออกไปซะสิ ฉินห้าวตงหัวเราะเบาๆแล้วพูดขึ้นอย่างไม่ยี่หระว่าคนอย่าง ผมก็แค่ไม่สามารถทนเห็นคนอื่นถูกรังแกจนเกินไปได้ โดยเฉพาะเมื่อเห็นผู้หญิงถูกรังแกหวงฉายหลุนคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนออกมาแฉเรื่องของตัวเองถ้า หากวันนี้เขาไม่สามารถกู้หน้าของตัวเองกลับคืนมาได้ต่อไปนี้ เขาก็คงไม่สามารถอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ได้อีกต่อไป เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ในใจของเขาก็ยิ่งรู้สึกโกรธมากยิ่งขึ้นเขา ตะโกนสั่งลูกน้องบอดี้การ์ดของตัวเองว่า จัดการไอ้หนุ่มหน้าอ่อนคนนี้ซะแล้วก็จับนางผู้หญิงคนนี้ไปด้วยวันนี้ฉัน จะต้องขึ้นขย่มเธอให้ได้ เมื่อได้ยินคำสั่งจากเจ้านายของตนพวกบอดี้การ์ดก็รีบพุ่งตัวเข้าไปหาฉินห้าวตงและจียอชือฮันอย่างรวดเร็วและดุดัน ฉินห้าวตงใช้มือเดียวดึงตัวจียอชือฮันมาปกป้องไว้ที่ด้านหลัง ของตนและในเวลานี้หมัดของบอดี้การ์ดคนแรกก็มาถึง ด้านหน้าของเขาแล้ว เขายื่นมือออกไปจับข้อมือของบอดี้การ์ดคนนั้นจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นแล้วใช้สันมือสับไปที่ลำคอของบอดี้การ์ดคนนั้น ในฐานะที่เขาเป็นแพทย์แผนจีนคนหนึ่งเขาย่อมคุ้นเคยและ ช่ำชองเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ดีทำให้เขาสามารถใช้แรงและ ตีถูกจุดได้อย่างมหัศจรรย์ จากนั้นบอดี้การ์ดคนนั้นก็เดินโซซัดโซเซแล้วสลบลงไปบนพื้น แต่การกระทำของฉินห้าวตงยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เขายกเท้าถีบ ไปที่หน้าอกของบอดี้การ์ดคนที่สองบอดี้การ์ดคนนั้นก็กระเด็น ออกไปราวกับลูกกระสุนที่ถูกยิงออกจากปืนเขาลอยไป กระแทกโต๊ะตัวหนึ่งจากนั้นก็กระเด็นใส่จูตงเหมยอย่างแรง แรงกระแทกนี้แรงมากจูตงเหมยไม่สามารถรักษาสมดุลของ ร่างกายตัวเองได้เธอกรีดเสียงแหลมแล้วกลิ้งลงไปบนพื้น เหมือนกับลูกชิ้นยักษ์จากนั้นก็ไปชนเก้าอี้อยู่หลายตัวทั้ง ตะเกียบทั้งถ้วยและอาหารมากมายต่างตกลงมาบนตัวเธอ ฉินห้าวตงไม่ได้เกรงใจต่อบอดี้การ์ดอีกสองคนที่เหลือเช่นกัน เขาจัดการทั้งหมดไม่ให้เหลือแค่ชั่วพริบตาเดียวเขาก็สามารถทำให้บริการทุกคนล้มระเนระนาดอยู่บนพื้น เมื่อเห็นฝีไม้ลายมือของฉินห้าวตง แววตาของจียอชือฮานก็ดูแปลกไป หลังจากที่จัดการบอดี้การ์ดเหล่านี้ได้แล้ว เขาก็หันไปกวักมือ เรียกหวงไฉหลุนที่ยืนตกตะลึงอยู่ มานี่สิ คิดไม่ถึงเลยว่าไอ้หนุ่มหน้าขาวตรงหน้านี้จะเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งเห็นว่าบอดี้การ์ดทุกคนของตัวเองถูกจัดการหมดแล้ว หวงไฉหลุนก็หมดความกล้าทันทีเขาทำเป็นตะโกนด่าว่าแก ไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร ยังจะกล้ามาแย่งผู้หญิงของฉันที่นี่อีก อยากตายใช่ไหม ในขณะที่เขากำลังโม้น้ำลายแตกฟองอยู่นั้น กลับพบว่าฉินห้าวตงกำลังเดินเข้ามาทางเขาทันใดนั้นเขาก็พูดขึ้นอย่างเป็นกังวล ว่า แกคิดจะทำอะไร ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะว่าที่นี่ คือเซี่ยงไฮ้เท่าหากแกทำให้ฉันโมโหแกอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่ ไอ้โง่แกนี่มันขี้โม้จริง ฉินห้าวตงพูดขึ้นพร้อมกับยกมือขึ้นมาตบหน้าเขา ฝ่ามือนี้มีน้ำหนักแรงกว่าฝ่ามือของจียอชือฮันมาก ทำเอาหวงไฉหลุนหมุนตัวอยู่บนพื้นเหมือนกับลูกข่าง ครึ่งหน้าของเขานูนขึ้นมาฟันของเขาถูกแรงตบอัดจนร่วงเต็มพื้นไปหมด จบตอน ตอนที่ 450 อย่ารังแกคนอื่นเกินไปสิ แกกล้าทำร้ายฉันหรอฉันเป็นถึงหวงไฉหลุนแทบคลั่งจริงเขาโตมาขนาดนี้แล้ว